สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่รับชมในคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ยังอยู่กับเกม Monster Hunter World นะครับซึ่งในส่วนของตัวเควสเนื้อเรื่องนะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับเขาจะให้เรานะครับ มาคุยกับ ผู้บัญชาการนะครับของ Airship นะครับก็คือนี่เลยคนนี้เลยนะครับผม หลังจากที่คุยกับเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับออกไปสำรวจนะครับที่แผนที่ Rotten Vale นะครับผมโอเคครับอันนี้หลังจากที่คุยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไป Rotten Vale กันเลยครับ นี่นะครับผมแผนที่ Rotten Vale นะครับไปเลย โอเคครับเมื่อมาถึง Rotten Vale แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรากินอาหารสักหน่อยนะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับก็เพิ่ม max เลือดนะครับแล้วก็ max stamina นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ไป สำรวจกันเลยครับ
I think we've collected enough Elder Dragon evidence.
โอเคครับในส่วนของตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ออกไปสำรวจนะครับที่ Rotten Vale เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ในการเก็บ ข้อมูลนะครับต่างๆเนี่ยจนครบแล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้เราเนี่ยนะครับกลับมาคุยกับ Ecologist นะครับที่ Astella นะครับผม โอเคครับหลังจากที่คุยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี เควสนะครับบอกให้เราเนี่ยนะครับไปคุยกับ Face Master นะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการของ Airship นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับก็คือมาที่แผนที่นี่เลยนะครับผม โอเค เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปคุยได้เลยครับ นี่ อันนี้เลยนะครับผม
Do well.
It's clothed in effluvium? What kind of crazy monster are we dealing with here?
โอเคครับ หลังจากที่คุยเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี quest นะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ ให้เรามารับ quest ที่ Handler ได้เลยนะครับผม ก็จะเป็น quest นี้เลยนะครับผม เป็น quest ระดับ 8 ดาวนะครับ รับมาเลยนะครับ ในส่วนของ quest นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราลงที่แคมป์ 11 นะครับผม เพราะว่ามันจะค่อนข้างใกล้กว่านะครับ โอเค เมื่อรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลยครับ
There's only one record of Vaal Hazak, but it was more like a possible match, not a definite ID. We might get an upgrade from shooting stars to superstars if we actually do find Vaal Hazak here.
โอเคครับ อันนี้เราก็จะมาลงที่แคมป์หมายเลข 11 นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราลงที่แคมป์หมายเลข 11 แล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวหิ่งห้อยแสงของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เขาก็จะนำทางเราไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามแสงสีฟ้าๆนี้ไปเลยนะ นะครับ เราก็จะมาถึงในพื้นที่นะครับที่ คุณยายเคยมาค้นพบนะครับ เอาละครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็น Elder Dragon นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้า Vaal Hazak นะครับ ซึ่ง Elder Dragon Vaal Hazak เนี่ยนะครับก็จะเป็นElder Dragon ประเภท ที่ใช้การ
There it is!
โจมตีโดยการดูดพลัง
We did it!
ชีพนะครับผม
Vaal Hazak is really here!
อันนี้ก็ต้องระวัง
Tracker, we found it!
ควัน ของมัน สักนิดนึงนะครับเพราะว่าควันของมันเนี่ยนะครับ
Now we can go ahead with our research. You can do this!
เวลาที่มันกระจายตัวออกมาเนี่ยแล้วเราไปโดนมันเนี่ยนะครับมันจะทำการดูดพลังชีพของเรานะครับผมอันนี้เราก็จะทำการชวนเพื่อนเข้ามาช่วยโจมตีนะครับ อันนี้นะครับท่าที่มันพ่นออกมาเนี่ยครับเป็นควัน ถ้าเกิดสมมุติเราไปโดนเข้าเนี่ยนะครับในจังหวะที่มันพ่นควันออกมาเนี่ยนะครับเราก็จะติดสถานะนะครับของการเลือดแม็กเลือดเราจะลดลงนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องระวังเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัวบ่อน้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะดูดพลังชีวิตเราเหมือนกันนะครับผม ทำให้เราตายได้เลยนะ อันนี้ก็เมื่อกี้ผมเผลอลงไปนะครับ ก็ นะครับ เสียชีวิตไป1รอบแล้วนะครับ ตอนนี้เราติดสถานะในส่วนของเลือดแม็กเลือดเราลดแล้วนะครับ ก็อันนี้เราต้องรีบแก้นะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ มีโอกาสนะครับ ถูกโจมตีแล้วก็ตายภายในครั้งเดียวเลยนะ โอเค
That's a dragon pod. A powerful type of slinger ammo. They say it's strong enough to take out elder dragons. I wonder.
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับก็ นะครับกำจัดเจ้า Vaal Hazak เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความช่วยเหลือ
We hope you don't mind us stepping in and being doing this for you.
จากเพื่อนเรานะครับ1คนที่แรนดอมเข้ามานะครับผม โอเคครับอันนี้ก็ เสร็จไปอีก1 เควสนะครับสำหรับการกำจัด Elder Dragon นะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นเพื่อนเราที่เข้ามาช่วยโจมตีนะครับ Vaal Hazak นะครับ
Great work, partner.
Yeah! All right. Okay, back to work. Impressive! What's wrong? Understood.
Hey, partner, are you sure you want to go on that quest from the Admiral?
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ quest นะครับเนื้อเรื่องไปหาร่องรอยนะครับของElder Dragon ลึกลับนะครับหลังจากที่เจอเนี่ยปรากฏว่าก็เป็นร่องรอยของเจ้า Vaal Hazak นะครับหลังจากที่กลับมารายงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เรานะครับออกไปในพื้นที่ของ Ratton Vale นะแล้วก็ไปกำจัดเจ้า Vaal Hazak นะครับผมหลังจากที่กำจัด Vaal Hazak เรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็กลับมารายงานกับ Commander นะครับ ซึ่งในส่วนของเควสต่อไปนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับจะให้เราไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้านะครับ เรามาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับ หรือว่า เพื่อนๆนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็อยากให้นะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ และเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็ช่วยแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ